ไปดูรีวิวมาหลายที่แล้วรู้สึกว่าประทับใจครับ ถูกใจมากเลยครับ คือมันไม่หล่ม มันสามารถลุยได้ แล้วมันไวก็เลยตัดสินใจเลย
และตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้มาทำภารกิจส่งมอบรถแท็กแชมป์กันพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ผมนายยุทธชัยไกรสอนครับ
ทำไมถึงใช้รถแท็กแชมป์ครับ
พอไปดูรีวิวมาหลายที่แล้วรู้สึกว่าประทับใจครับโหถูกใจมากเลยครับ คือมันไม่หล่ม มันสามารถลุยได้ แล้วมันไวก็เลยตัดสินใจเลย
มาเสริมรายได้ทำให้ชีวิตพี่ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็รายได้น่าจะดีขึ้น เพราะว่ามันสามารถทำงานให้เราได้ตลอดอะได้ทุกวันอะเกียร์เกอร์อะไรที่หมดนะครับ มันถูกใจนะครับ
อยากจะจ้างพี่ไปตีนาติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่คุณยุทธิชัยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หก สอง หก เก้า แปด แปด ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของรถแท็กนะครับที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ